สวัสดีครับ ผมพันตรีวินัยสายต่างใจครับ อดีตเป็นนายทหารที่จากกรมที่ทหารนะครับ ปัจจุบันนี้ก็เกษียณแล้วนะครับ แต่เนื่องจากเกษียณแล้วนะครับ เราจึงได้มีไปนำซื้อนะครับวัตถุดิบซึ่งเป็นภาพถ่ายทางอากาศนะครับ ของกรมแผนที่ทหาร แล้วก็เอามาจัดทำแผนที่เขาเรียก Smart Local Map ให้กับท้องถิ่นนะครับ แผนที่ Smart Local Map นะมีดีอย่างไรนะครับ มันก็คือภาพถ่ายทางอากาศนะครับ ที่มีความละเอียดนะครับของจุดภาพสูงมาก ถึง 30 เซนติเมตรต่อจุดภาพนะครับ แล้วก็เป็นแผนที่ที่สามารถที่จะอ้างอิงระบบค่าพิกัดได้ เพราะมีการปรับแก้ทางเลขาคณิตด้วยวิธีการ photogrammetry นะครับ จากกรมแผนที่ทหารแล้ว แผนที่ดังกล่าวเนี่ยสามารถอ้างอิงค่าพิกัดได้ทั้งแผนที่ทหารชุด L7018 แล้วก็แผนที่ระวางที่ดินมาตราส่วน1:4,000 ของกรมที่ดินและก็ของสปก.แผนที่ดังกล่าวเนี่ยสามารถมองเห็นนะครับ วัตถุในภูมิประเทศได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นถนน ไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำไม่ว่าจะเป็นลำน้ำเป็นที่นา เป็นที่ป่า เป็นที่สวน เป็นที่ไร่ แล้วก็มองเห็นสิ่งปลูกสร้างได้อย่างชัดเจน แผนที่ดังกล่าวเนี่ยเรายังใส่ระยะนะครับ ไว้ทุกๆ100 เมตร เพื่อจะให้สามารถวัดระยะและก็คำนวณพื้นที่ได้ เพราะฉะนั้นจึงเหมาะกับทางท้องถิ่นที่จะเอาไปทำเรื่องของการกำหนดเขตการปกครองนะครับ เพราะสามารถที่จะกำหนดเขตการปกครองด้วยค่าพิกัด แล้วเขียนคำบรรยายเขตการปกครองได้อย่างถูกต้องโดยที่ไม่ต้องเข้าไปในภูมิประเทศเลย นอกจากนั้นยังจะสามารถที่จะเอาไปทำเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานได้อีก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการก่อสร้างถนนทางระบายน้ำเอาไปเรื่องของการทำจัดเก็บภาษีในกรณีที่ที่ดินที่ไม่มีเจ้าของก็สามารถที่จะกำหนดจุดได้ เอาไปทำเรื่องของ ทางระบายน้ำนะครับ เรื่องของทางไหลของน้ำแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งเอาไปทำเรื่องของการจัดการพื้นที่เกี่ยวกับที่ดินทำกิน แผนที่ใน1:4,000เนี่ยในระหว่างที่ดินเนี่ยสามารถที่จะบอกคุณลักษณะของที่ดินแปลงนั้นเลยว่ารูปร่างเป็นอย่างไรขนาดเป็นอย่างไร นะแล้วก็ ทำเลโดยรอบของที่ดิน ซึ่งมันจะเกิดประโยชน์กับเจ้าของที่ดินเป็นอย่างมาก เพราะทำให้เจ้าของที่ดินรู้รูปลักษณ์ของที่ดินตัวเอง มันจะช่วยแก้ปัญหาเกี่ยวกับข้อพิพาทกรณีที่ดินข้างเคียงกัน หรือมีการบุกรุกที่ดินกันได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นแผนที่ Smart Local Map เนี่ยมันจึงเป็นแผนที่ที่ เป็นการแก้ปัญหาแล้วก็สร้างความเจริญให้กับท้องถิ่นได้ในอนาคตได้อย่างถูกต้อง แล้วก็สามารถที่จะช่วยให้ท้องถิ่นนะสามารถบริการสาธารณะต่างๆ ให้กับพี่น้องประชาชน เรียกว่ามันเป็นเบสแมปของท้องถิ่นได้เลยนะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะครับ นี่ครับคือแผนที่ มาตราส่วนนะครับ เห็นไหมครับ มันชัดเจนมากและมาตราส่วนคือ1:4,000 สามารถที่จะวัดระยะลงในแผนที่ตรงนี้ได้เลย สามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้เยอะแยะมากนะครับ นอกจากนั้นแล้วผมก็ยังมีแผนที่อีกชนิดหนึ่งเรียกว่าเป็นแผนที่ทหารนะครับ ที่ปกติแล้วแผนที่ทหารก็จะใช้เป็นระวางระวาง แต่ทางเราเนี่ยสามารถทำแผนที่ระวางระวางเนี่ยรวมกันมาให้เป็นแผนที่อำเภอ ในหนึ่งอำเภอเป็นหนึ่งแผ่นหนึ่งอำเภอหนึ่งแผ่นนะครับทำโดย สามารถเป็นทั้ง ดิจิตอลแล้วก็เป็น hard copy สำหรับให้กับท้องถิ่นนะครับ หรือประชาชนทั่วไปเอาไว้ใช้ในการวางแผนงานได้เป็นอย่างดี ถ้าใครสนใจนะครับ หรือ ก็หรือชอบหรือติดใจยังไงก็แล้วแต่ก็สามารถที่จะติดต่อได้นะครับ ในช่องนะครับ Facebook ของพันตรีวินัยสายต่างใจ หรือ LINE ครูแป๊ะโคราชนะครับ หรือว่าในช่องของ YouTube ครูแป๊ะโคราช หรือ ใน TikTok ครูแป๊ะโคราชได้เช่นกันนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ